สำหรับโมดูลที่ สี่ นี้นะคะ ก็เรื่องของนวัตกรรมหลาย ๆ องค์กรอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วเรื่องนวัตกรรมในองค์กรปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะคะ โมดูลที่ สี่ นี้องค์กรแห่งนวัตกรรม แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนผ่านองค์กร ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เพื่อสร้างองค์กรให้สามารถแข่งขันได้ด้วยนวัตกรรม ท่านผู้เข้าสัมมนานะคะ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการพัฒนาองค์กรไปสู่ความยั่งยืน หรือการเป็นผู้ที่เป็น disruptor รวมถึงกรณีศึกษาจากองค์กรในลักษณะที่เน้นทางด้านเทคโนโลยี อย่างเช่น Amazon Web Service เป็นต้น เรื่องของระบบบริหารงาน เรื่องของการส่งเสริมคนให้สามารถสร้างนวัตกรรมในองค์กรได้ ท่านก็จะได้รับการแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่ทำเรื่องของนวัตกรรมโดยตรง จะมีเทคนิควิธีการต่างๆ อย่างเช่นเรื่องของ Design Thinking เรื่องของ Sprint ว่าสามารถเอามาช่วยในการสร้างนวัตกรรมในองค์กรได้อย่างไร สุดท้ายก็ที่จะลืมไปไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านองค์กรให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ Big Data เทคโนโลยีที่เป็น Key Driver ของการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี้จะเข้ามา disrupt คน รวมถึง เอช อาร์ จะต้องเตรียมตัวอย่างไร รวมถึง People Solution Lab นะคะ ในเรื่องของ Organization and เอช อาร์ Digital Transformation ที่ท่านสามารถเอาไปใช้ในองค์กรของท่านได้ค่ะ